สวัสดีครับ พี่น้อง The All นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ชั้น AMC นะครับ The All Master Class นะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันในเรื่องที่ชื่อว่าการมีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็มีความสำเร็จนะครับวันนี้จะแบ่งปันพี่น้องในเรื่องหนึ่งนะครับให้ชื่อเรื่องว่า 7 ประการที่ทำให้ผู้อื่นชื่นชอบเรา แล้วก็ไม่รังเกียจเรานะแน่นอนว่าคงไม่มีใครที่อยากจะเป็นที่รังเกียจหรือว่าเป็นที่น่ารำคาญนะครับหรือเป็นที่ไม่ต้อนรับเมื่อเราไปอยู่ในที่ใดๆก็ตามนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในครอบครัวหรืออยู่ในที่ทำงานนะครับหรือ อยู่ใน วงการธุรกิจหรือแม้แต่ในคริสตจักรนะครับไม่มีใครสักคนหรอกนะครับผมก็ไม่อยากนะครับที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย มีคนไม่ชอบนะครับหรือรำคาญหรือหวาดกลัวนะฮะแต่ปัญหาก็คือบางครั้ง ก็อาจจะยังมีอยู่นะครับโดยเราอาจจะรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างว่าบางครั้งบางอย่างที่เรากระทำเนี่ยบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับไม่ค่อยแฮปปี้หรือว่ารู้สึกขัดๆนะครับแท้จริงในพระคัมภีร์ก็ได้บอกว่าพระเจ้าปรารถนาให้เรานั้นมีชีวิตที่เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่พอใจของพระเจ้าแล้วก็ต่อมนุษย์ด้วยนะครับดังนั้นวันนี้จะแบ่งปันด้วยกันนะครับว่าทำอย่างไรเราจะเป็นที่ชื่นชอบนะครับ แน่นอน ในเนื้อหาไตเติ้ลเนี่ย ฟังดูเหมือนกับว่าเอาละเราจะต้องทุ่มเทนะฮะเพื่อจะให้คนนั้นมาชื่นชอบเราแต่แท้จริงพระคัมภีร์นะครับบอกวิธีการ ที่ทำให้คนชื่นชอบใน mindset ตรงกันข้ามกันนะฮะ ในไบเบิลตอนหนึ่งนะครับใน1ยอห์นบทที่4ข้อ21นะครับได้บอกว่าโดยบัญญัตินี้เราทั้งหลายก็ได้มาจากพระองค์นะฮะ และ คือว่าให้คนที่รักพระเจ้านั้นรักพี่น้องของตนเองด้วยนะฮะ ดังนั้นเราเห็นว่าในพระคัมภีร์นั้น ไม่ค่อยมีการเน้นเท่าไหร่ว่าให้เราคิดว่า ทำยังไงคนจะชอบฉันนะครับทำยังไงคน จะทำดีต่อเรานะครับทำยังไงคนจะมาช่วยเหลือเราแต่มักจะบอกในวิธีการที่ตรงกันข้ามก็คือว่าเริ่มต้นที่ตัวเราเนี่ยไปสู่ผู้อื่นก่อน แล้วผลที่เราหว่านไปนั้นนะครับจะกลับมาโดยอัตโนมัติดังนั้นวันนี้นะครับจึงเป็นหัวข้อบทเรียนว่าทำอย่างไรเราจะเป็นที่ชื่นชอบ แต่มุมหนึ่งนะฮะสิ่งที่พระคัมภีร์บอกนั้นจึงบอกว่าเมื่อเรารู้จักชื่นชอบคนอื่นนะครับเมื่อเรา รู้จักที่จะรักคนอื่นหรือว่าห่วงใยคนอื่นนั้นจึงส่งผลทำให้เราเองเป็นที่ชื่นชอบโดยอัตโนมัตินะครับดังนั้นวันนี้จึงแบ่งปันพี่น้องใน7ประการด้วยกันนะครับว่าเราจะสามารถนะครับเป็นคนที่ต้องทำอย่างไรบ้างที่จะสามารถรักผู้อื่นได้พี่น้องฟังอาจจะงงใช่ไหมครับหมายความว่าทำยังไงเราจะสามารถรักแล้วก็ดีต่อคนอื่นได้ด้วยเหตุผลที่เราทำแบบนี้เราจะเป็นที่ชื่นชอบโดยอัตโนมัติโอเคนะครับเรามาดูด้วยกันนะครับว่ามีสิ่งใดบ้างนะครับประการที่1นะครับก็คือในพระคัมภีร์นะครับโรมบทที่15นะครับข้อที่7ได้บอกว่าเหตุฉะนั้นจงต้อนรับกันและกัน เช่นเดียวกับพระคริสต์ นะครับเช่นเดียวกับพระเยซูคริสต์ที่ต้อนรับเรา อย่างที่เราเป็นอยู่ แล้วก็บอกว่าต้อนรับเราทั้งหลายเพื่อพระเกียรติของพระเจ้านะครับดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าให้เราทั้งหลายต้อนรับให้เราทั้งหลายยอมรับ นะครับเปิดใจยอมรับกันและกันเหมือนที่พระเยซูเปิดใจแล้วก็ยอมรับเราอย่างที่เราเป็นอยู่นะครับดังนั้นประการแรกสิ่งที่ทำให้ คนนั้นมีความรักแล้วก็ไม่รังเกียจเราก็คือการที่รักเขาก่อนรักเขาก่อนยังไงก็คือการที่ยอมรับคนอื่นก่อนนะครับดังนั้นประการแรกก็คือเรียกว่า เราต้องเป็นคนที่สามารถจะยอมรับคนได้ทุกประเภท แน่นอนเราจะมีลักษณะบางประการที่เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามว่าเราจะไม่ชอบคนบางประเภทนะครับตัวอย่างเช่นคนที่อาจจะโลกส่วนตัวสูงนะครับก็อาจจะไม่ชอบคนที่มาถาม เซ้าซี้นะครับว่าเป็นยังไงทำนู่นทำนี่หรือแม้แต่วัฒนธรรมบางชนชาติก็จะมีความแตกต่างกัน นะครับตัวอย่างเช่น ผมเคยทำงานให้กับบริษัทของญี่ปุ่นนะครับบริษัทญี่ปุ่นก็จะมีวัฒนธรรมที่มีความเคารพมีความสุภาพแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องพูดจาให้ข้อเท็จจริงนะฮะผมก็ถามเพื่อนนะครับไม่ใช่เพื่อนถามคนไทยที่อยู่ในบริษัทญี่ปุ่นถามเขาว่าเนี่ย มีอะไรที่ผมควรจะรู้ไหมนะครับเกี่ยวกับการทำงานเพื่อ support ระบบคอมพิวเตอร์ให้กับบริษัทเขาก็บอกว่า ถ้าเจอปัญหาหรือเจออะไรที่เป็นเรื่องรุนแรงเนี่ยไม่ต้องเกรงใจที่จะบอกนะครับไม่ต้องรู้สึกว่ามีปัญหาหรือเกรงใจนะครับให้บอกความจริงให้มากที่สุดอะไรอย่างนี้นะฮะนี่คือสิ่งที่เป็นความแตกต่างทางวัฒนธรรมคือว่าเป็นคนสุภาพในญี่ปุ่นก็หมายความเป็นคนสุภาพแต่ต้องการพูดความจริงนะครับแล้วก็มีวันหนึ่งผมก็ไปเจอคนที่เป็นเจ้าของบริษัทนะครับพอนานเข้าเนี่ยซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นนะครับก็เริ่มคุ้นเคยกันนัดกินกาแฟกันนู่นนี่เขาก็บอกว่าเขาหนักใจมากนะครับในการทำงานกับคนไทยไม่ใช่คนไทยไม่ดีนะครับแต่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมเพราะรู้สึกว่าคนไทยบางทีก็ไม่ได้บอกปัญหาที่เกิดขึ้นในฝ่ายงานของตนเองเพราะว่ากลัวหรือเกรงใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับดังนั้นเราจึงมีแนวโน้มในการที่ยอมรับบางคนชอบบางคนมากกว่าบางคน ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในสิ่งที่พระคัมภีร์คาดหวังให้เรากระทำก็คือว่าให้เราเป็นคนที่เปิดใจต้อนรับคนทุกประเภทนะครับมีเรื่องของหนังสือเล่มหนึ่งนะครับได้พูดถึงเรื่องที่เรียกว่าการเลี้ยงลูกให้เป็นอัจฉริยะนะครับโดยผู้เรีย คนพ่อนะครับชื่อแอรอนสเติร์นนะครับซึ่งเป็นคนยิวแล้วก็เลี้ยงดูลูกของเธอลูกเธอชื่อว่าอีดิธสเติร์นนะฮะ การเลี้ยงดูลูกของเขาในตอนวัยเด็กนั้นน่าสนใจมากนะครับของเล่นที่เอาให้ลูกเล่นก็คือเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆของคนแต่ละชนชาตินะมีทั้งคนทางแอฟริกันนะครับคนอินเดียคนเอเชียคนจีนนะครับมีหน้าตารูปตุ๊กตาคนญี่ปุ่นนะครับมีหน้าตารูปตุ๊กตาของ คนเผ่าต่างๆมากมายเป็นของเล่นนะครับให้กับเด็กๆแล้ว แอรอนสเติร์นนะครับได้เขียนหนังสือการเรียนรู้ให้เป็นอัจฉริยะก็ได้บอกในหนังสือว่าเขาไม่ต้องการให้ลูกเขาโตมาโดยมีการแบ่งแยกเชื้อชาติและก็สีผิวนะครับเขาต้องการให้ลูกของเขานั้นสามารถจะมีความคุ้นเคยกับคนแต่ละชนชาติโดยเริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็กๆโดยการเล่นตุ๊กตานะครับซึ่งเป็นหน้าตาของแต่ละชนชาตินะครับนี่ก็คือสิ่งแรกนะครับว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายเราใช่ไหมครับพี่น้องว่าเราจะสามารถเป็นคนที่คนอื่นชื่นชอบได้อย่างไรเราก็คือต้องเป็นคนรักเขาก่อนโดยประการแรกก็คือต้อนรับคนทุกประเภทนะครับเชื่อไหมครับพระเจ้าก็จะพาเราไปหาคนประเภทต่างๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเปิดใจในการรับฟังแล้วก็ต้อนรับเขาเนี่ยเชื่อว่าท่านจะรับสิ่งดีแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกคนนั้นพระเจ้าทรงสร้างก็มีความแตกต่างแล้วก็มีคุณค่าที่แตกต่างกันถ้าเราคบคนเฉพาะคนที่เป็นสไตล์เดียวกับเรานะครับรุ่นเดียวกับเรานะครับเพศเดียวกับเรา ประเทศเดียวกับเราอยู่บ้านใกล้ใกล้ใกล้เรานะครับเราก็จะไม่เจอผู้คนที่มากกว่านี้นะครับเราน่าจะตื่นเต้นที่เกิดมีคนมาในแคร์นะครับใหม่ๆหรือมีคนมาในคริสตจักรนะครับหรือมามีคนสมัครงานในออฟฟิศใหม่ๆนะครับอาจจะเราเป็นคนรุ่นเก่าเจอคนรุ่นใหม่เราเป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งเราเก่งเรื่องของ IT ไปเจอคนรุ่นเก่าที่เก่งประสบการณ์มาบวกกันเนี่ยก็จะส่งผลที่ดีแน่นอนนั่นคือประการที่1นะครับประการที่2ก็คือการที่เราต้องเป็นคนที่มองหาความต้องการของผู้อื่น นะครับเราต้องเป็นคนที่มองหาความต้องการของผู้อื่น โดยทั่วไปแล้วนะครับเราก็จะตื่นขึ้นมานะครับโดยเช่นผมเองก็ คงไม่ได้ ตื่นขึ้นมานะครับพร้อมกับรู้สึกว่าเอ๊ะคนนั้นต้องการอะไร เราจะช่วยอะไรเขาได้ไหมนะครับ เราจะมีชีวิตแต่ละวันด้วยความรู้สึกที่ว่าเราต้องการอะไรเราขาดอะไรบ้าง อะไรที่เราสนใจนะครับเป้าหมายเราจะเป็นยังไงดีนะครับเราจะลงทุนธุรกิจอะไรดีนะครับเราจะเรียนต่อเรื่องอะไรดีหรือวันนี้มีภารกิจอะไรบ้างเราก็ทำ to do list นะครับ check list วางแผนที่จะกระทำงานแต่สิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่า ลักษณะคนที่จะทำให้เราเป็นที่ชื่นชอบก็คือเป็นคนที่คอยมองดูว่าคนอื่นนั้นต้องการสิ่งใดนะครับการเจรจาในโลกธุรกิจหรือว่าในการทำงานนั้นส่วนใหญ่คนที่ได้เปรียบก็คือคนที่พยายามรู้ความต้องการของฝ่ายตรงข้ามให้ได้ นะครับถ้าเราสามารถรู้ความต้องการของฝ่ายตรงข้ามให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเรานะครับหรือเป็นเจ้านายของเราหรือเป็นลูกน้องของเราก็จะทำให้เราเป็นที่ชื่นชอบแล้วเราก็จะทำงานได้อย่างดีขึ้นด้วยนะครับวันนี้พี่น้องได้รู้ความต้องการของคนในบ้านท่านไหมครับรู้ไหมครับว่าพี่ชายของท่านนะครับน้องของเรานะครับต้องการอะไรพ่อแม่เนี่ยอยากได้อะไรนะครับหรือลูกเราชอบอะไรนะครับหรือเจ้านายเราเนี่ยปรารถนานะครับหรืออยากให้เราทำอะไรนะครับหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยอยากให้เราช่วยอะไรไหมนะครับถ้าเราเป็นคนที่ เริ่มต้นแต่ละวันโดยการที่จัดสรรส่วนหนึ่ง นะครับที่จะมองว่าแต่ละคนต้องการสิ่งใดเราก็มีแนวโน้มในการเป็นที่ชื่นชอบของกันและกันแน่นอนนะครับพระคัมภีร์ได้ บอกถึงเหตุการณ์ที่ความสำเร็จของคริสตจักรในยุคแรกเกิดขึ้นเพราะว่าคริสเตียนในยุคแรกๆนั้นโฟกัสที่ความต้องการของพี่น้องในกรุงเยรูซาเล็มนะครับพยายามช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับแจกทานนะครับโดยจัดคณะทำงานขึ้นมาเป็นผู้ที่ไว้ใจได้และคอยช่วยเหลือผู้คน นะครับที่นั่นมากมายนะครับดังนั้น พี่น้องเป็นถ้าวัดดูนะครับท่านอยู่สเกลไหนนะครับระหว่างสเกล1ถึง10ว่าเรานั้นเป็นคนที่ สนใจที่จะ ช่วยเหลือคนในสิ่งที่เขาต้องการในระดับไหนถ้าเกิดวันนี้พี่น้องมีระดับเช่นระดับ2นะครับเราอาจจะไม่ค่อยสนใจใครเท่าไหร่สนใจเราแต่คนเดียวลองเพิ่มระดับขึ้นดีไหมครับหรือถ้าเรามีระดับที่มากอยู่แล้วลอง เพิ่มให้ได้มากขึ้นนะครับธุรกิจในโลกธุรกิจที่ประสบความสำเร็จล้วนเป็นธุรกิจที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างมากที่สุดนะครับธุรกิจใดที่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการลูกค้าได้มากที่สุดธุรกิจนั้นก็ประสบความสำเร็จนะครับเช่นเดียวกันถ้าพี่น้องอยากเป็นที่ชื่นชอบนะครับลอง พยายามที่จะ สามารถรู้ว่าคนรอบข้างเราต้องการสิ่งใดนะครับนั่นคือประการที่2ประการที่3นะครับก็คือการเรียนรู้ในการพูดคุย และก็คบค้ากับคนที่แตกต่างจากเรา โลกนี้มีคนหลายประเภทนะครับมีคนทั้งแนวช่างคิดช่างคำนวณคิดวิเคราะห์ลึกซึ้งเป็นคนเฮฮาสังสรรค์เป็นคนใจกว้างเป็นคนใจใหญ่เป็นคนรวดเร็วคล่องแคล่วเป็นคนใช้เวลานานในการตัดสินใจเป็นคนขี้อายเป็นคนเรียกว่าเปิดเผยเป็นคนเก็บความลับเป็นคนนิ่งสงบเป็นคนเรียกว่า โมโหร้ายอะไรก็ได้นะครับคนมีหลายประเภทมากนะครับดังนั้น สิ่งที่จะทำให้เราสามารถเป็นที่เข้าใจได้ก็คือว่าลองเรียนรู้ในการพูดคุยกับคนที่แตกต่างจากคุณนะครับผมเคยอ่านหนังสือเรื่องราวของคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ขับขี่บิ๊กไบค์นะครับแล้วก็เดินทางไปทั่วทุกประเทศในโลกนะฮะ คนนี้ก็บอกว่า คนก็มาถามเขานะเข้าไปในประเทศแบบไปในออกจากอเมริกามานะครับเข้าฝั่งยุโรปนะครับแล้วก็ไปในผ่านทางเอเชียแล้วก็ไปในโซนของอาหรับนะครับของอัฟกานิสถานนะครับของประเทศที่มันคริสถานนะครับคือประเทศที่แยกจากรัสเซียมา คนก็ถามว่ามีประเทศไหนที่เขา รู้สึกว่าประทับใจมากที่สุดปรากฏว่าเป็นประเทศ บางประเทศที่เราฟังแล้วดูเหมือนน่ากลัวนะครับเช่นอัฟกานิสถานนะครับเป็นประเทศที่ดูเหมือนว่ามีสงคราม น่ากลัวจะถูกจับเป็นตัวประกันไหมนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เขาพบนั้นไม่ได้เหมือนกับที่ออกในข่าวเลยนะครับเขาพบว่าประเทศที่ดูเหมือนว่ามีสงครามดูเหมือนว่ายากจนดูเหมือนว่า น่าจะเป็นอันตรายนั้นกลับเป็นประเทศที่ประชาชนนั้นเขาต้อนรับเขาอย่างดีจริงๆนะครับดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้ในการพูดคุยแล้วก็รู้จักกับคนที่แตกต่างจากเรานะครับเพื่อเราจะวิสัยทัศน์กว้างขึ้นนะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปนะครับว่าคนที่เราเจอนั้นจะไม่มีประโยชน์ไม่น่าสนใจนะครับทุกคนมีคุณค่าของเขาเองนะครับนั่นก็คือ นะครับพระคัมภีร์นะครับในยากอบบทที่2ข้อที่9ก็ได้บอกว่าท่านอย่าเป็นคนลำเอียงนะครับหมายความว่าอย่าเป็นคนแบบว่าคบค้าแต่พวกของเราเองนะครับเราต้องเปิดใจรับฟังแล้วก็เจอผู้คนมากมายด้วยนะครับประการที่4ก็คือนะครับง่ายๆนะครับทำยังไงเราจะเป็นที่รักก็คือเขาเรียกว่า เราเคยชวน ใครบางคนนะครับไปทานอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ร้านอาหารบ้างหรือยังนะครับเรียกว่าเชิญบางคน ไปทานอาหารในมื้อพิเศษของคุณ นะครับแน่นอนในยุค โควิดตอนนี้นะครับคงจะยากที่จะเชิญใครไปทานข้าวที่บ้านเพราะว่าก็ต้องดูแลความปลอดภัยนะครับแต่ในเวลาปกตินะครับเราอยากจะเป็นคนที่เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นเราลองเชิญบางคนไปทานข้าวสิครับ เชิญคนที่เราประทับใจเชิญคนที่เป็นวันเกิดของเขาเชิญคนที่มีพระคุณกับเราหรือเชิญคนที่เรารู้สึกอยากจะผูกพันกับเขานะครับเชิญไปทานข้าว ไม่รู้พี่น้องเชิญหรือยังนะครับเพื่อนๆเคยหรือยังว่าเชิญไปทานข้าวนะครับไปเลี้ยงอาหารไปทานข้าวไม่จำเป็นต้องแพงนะครับแต่เป็นการเชิญเขาส่วนตัวว่าอยากจะกินข้าวด้วยกันหรือแม้แต่กินกาแฟก็ได้นะครับเมื่อเราต้อนรับคนแบบนี้คนก็ต้อนรับเรากลับมาเช่นเดียวกันนะครับ พระคัมภีร์ได้ในโรมบทที่12ข้อ13ก็ได้บอกว่าให้เราเป็นคนที่ต้อนรับแล้วก็เอาใจใส่นะครับในความต้องการของกันและกันด้วยนะครับประการที่5นะครับก็คืออนุญาตให้ คน นะครับเป็นตัวของตัวเองทุกคนจะมีสไตล์ของตัวเองนะครับบางทีเขาอาจจะเขินว่าเอ๊ะมาเจอกันเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับต้องอนุญาตให้คนเป็นตัวของตัวเองนะครับครั้งหนึ่งนะครับก็ผมได้อ่านเรื่องราวของการดูแลลูกนะครับของครอบครัวนะครับของวิธีการดูแลลูก ที่ถูกต้องนะครับในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่เขาก็บอกว่า อย่าเพิ่งไปกำหนดว่าลูกจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ตามอย่างพ่อแม่นะครับแต่ให้ดูว่าลูกเป็นแนวไหนเป็นสไตล์ไหนนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นรายการแสดงนะครับผมจำไม่ผิดก็เป็นรายการนี่เป็น American Got Talent นะครับก็มีคนหนึ่งซึ่งเป็นการแสดงก็คือเป็นนักมายากลนะฮะ แล้วคนที่เป็น judge นะครับเป็นกรรมการก็ถามว่าเนี่ย คุณเป็นนักมายากลได้ยังไงนะครับก็บอกว่าแท้จริงเนี่ย ผมเนี่ย เรียกว่าตั้งใจว่าจะเป็นหมอนะครับอยากเป็นหมอ แล้วก็เริ่มต้นในการเรียนทางการแพทย์ แต่สักพักผมก็ชอบที่จะแสดงกลให้พ่อแม่ดูนะครับ แล้วผมเองก็อยากจะเป็นหมอด้วย แต่พ่อแม่เนี่ยเห็นว่า ผมแสดงกลได้ดีก็เลยบอกว่า ผมเนี่ยน่าจะไปเอาดีทางด้านของการแสดงกลไม่ต้องเป็นหมอก็ได้เห็นไหม นี่คือสิ่งที่มันแน่นอนผมไม่ได้หมายความว่าการแสดงกลจะดีกว่าหมอหรือหมอดีกว่าการแสดงกลแต่โดยพื้นฐานความเป็นพ่อแม่เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนเชียร์ลูกให้เป็นหมอนะเพราะดูเป็นอาชีพเป็นหน้าที่ที่ดูมีคุณค่าอะไรเงี้ยนะฮะแต่พ่อแม่เนี่ย เห็นคุณค่าของตัวของลูกจนบอกลูกว่าเอ๊ะดูเหมือนลูกเนี่ยน่าจะชอบแสดงกลมากกว่านะไม่ต้องเป็นหมอก็ได้นะน่าจะไปเอาดีทางด้านของแสดงกลเนี่ยคนนี้ก็เลยชอบมากจนกระทั่งเขามีความสำเร็จอย่างมากในเรื่องของการแสดงบน stage เวทีนะครับเรื่องของมายากลนะครับนี่ก็คือเรียกว่าเราต้องอนุญาตให้ตัวเขานะครับเป็นสไตล์ของเขานะครับเรานึกถึงปลูกต้นไม้เราคงไม่ต้องการจะปลูกต้นมะม่วงแล้วมาคาดหวังมาตกแต่งกิ่งที่จะให้เป็นต้นลิ้นจี่อะไรอย่างนี้นะครับประการที่6นะครับสิ่งที่ทำให้เราเป็นที่ชื่นชอบนะครับก็คือการรักเขาก่อน และการรักเขาก่อนอย่างหนึ่งก็คือการอธิษฐานเผื่อเขานะฮะโอ้พี่น้องอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับสิ่งที่เราสามารถจะช่วยคนได้มากที่สุดไม่เพียงแค่ เราจะสอนอะไรเขาแต่คือการอธิษฐานเผื่อเขานะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าเมื่อ 2-3 คนอธิษฐานกันที่ไหนพระองค์ก็ทรงตอบคำอธิษฐานพี่น้องถ้ารักใครห่วงใยใคร ถ้าเราไม่สามารถทำอะไรได้ให้เราอธิษฐานเผื่อเขาสิครับใช้เวลาแต่ละวันอธิษฐานเผื่อคนที่เรารักนะครับเผื่อคนที่เราผูกพันนะครับขอพระเจ้าเมตตาให้เขาสามารถจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอธิษฐานเผื่อพ่อแม่ของเรานะครับที่อยู่ต่างจังหวัด อธิษฐานเผื่อลูกที่กำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับอธิษฐานเผื่อพี่เลี้ยงของเราอธิษฐานเผื่อภรรยาอธิษฐานเผื่อสามีอธิษฐานเผื่อ เพื่อนในที่ทำงานนะครับอธิษฐานเผื่อเจ้านายนะครับเราอาจจะเห็นความบกพร่องของเจ้านายเราหรืออะไรก็แล้วแต่ เอาเรื่องนี้ไปอธิษฐานเผื่อสิครับอธิษฐานเผื่อลูกน้องเรานะครับถ้าเรามองเห็นว่า เขาน่าจะปรับปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้ก่อนที่จะพูดกับเขาให้อธิษฐานเผื่อเขาก่อนนะฮะ มีคำหนึ่งก็บอกว่าวิธีการง่ายสุดในการติดต่อกับผู้คนก็คือว่าให้พูดกับพระเจ้าเกี่ยวกับเขา ก่อนที่จะพูด เกี่ยวกับเขานะครับอยากจะพูดอะไรกับภรรยาเราอยากจะแนะนำอะไรใครให้นำเรื่องนั้นไปพูดกับพระเจ้าก่อน แล้วค่อยคุยกับเขา พี่น้องลองดูสิครับว่าจะเห็นผลที่แตกต่างกันไหมนะครับนั่นก็คือการอธิษฐานเผื่อเขานะครับประการต่อไปนะครับประการที่7สุดท้ายนะครับของการที่ทำอย่างไรเราจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้อื่นบอกไปแล้วนะครับว่าก็คือการที่เราจะต้องรักเขาก่อนรักอย่างไรประการที่7ก็คือรักโดยการยอมรับอย่างที่เขาเป็นอยู่ ยอมรับทุกคนอย่างที่เขาเป็นอยู่ พี่น้องลองคิดดูนะครับเมื่อเรามารู้จักพระเจ้าเนี่ย ถ้าพระเจ้าจะยอมรับเรานะครับตอนที่เราจะต้องมาโบสถ์ทุกอาทิตย์นะฮะตอนที่เราจะต้องถวายทรัพย์สัตย์ซื่อนะครับตอนที่เราจะต้องชีวิตดีไม่ทำบาปเลย นะครับไม่พูดจาไม่ดีไม่วีนเหวี่ยงเลยพี่น้องครับ มันคงไม่ถึงไม่มีวันนั้นนะครับที่เราจะไปถึงได้แต่พระองค์ทรงรักเรานะครับพระองค์ทรงรักผมอย่างที่ผมเป็นอยู่ ความรักที่พระเจ้าให้ต่อเราทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิต ไปตามที่พระเจ้าคาดหวังแก่เราดังนั้นความรักจึงเป็นพลังมหาศาลที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง นะครับลองนึกดูนะครับว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่มีความรักแล้วก็ยอมรับ อย่างที่เราเป็นอยู่ นั่นทำให้เรามีเวลาเพียงพอในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ นะครับวันก่อนผมดูคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับเป็นคลิปวิดีโอเรียกว่า before after นะฮะเรียกว่าเขาไปเอาแมวนะครับแมวที่ ไม่รู้มันอยู่ไหนนะคือมันแบบมันเลอะเทอะมากนะครับตัวก็ มีเป็นฝุ่นนะครับแล้วตาก็ ตาไม่ได้บอดแต่ว่าตาปิดๆนะคือหมายความว่าตอนนั่งเนี่ย ตามันเป็นขีดนะครับคือไม่ค่อยลืมตาเท่าไหร่ แล้วก็ตัวดำมากนะ ในคลิปเนี่ยก็เป็นภาพไอ้แมวที่มันตัวดำๆเนี่ยตาเป็นขีดเนี่ย แล้วก็อีกภาพหนึ่งคือเป็นตัวขาวนะตัวขาวใสเลยแล้วตาโตมากเขาก็เขียนว่า before after นะก็คือบอกว่า ไอ้สองตัวเนี้ยมันตัวเดียวกันนะแล้วก็มันก็แค่ประมาณ 3-4 นาทีนะผมก็เลยเปิดเข้าไปดูนะ ก็เห็นว่ามีคนเป็นผู้ชายนะครับคือดูแลอุ้มแมวอย่างดีเป็นแมวจรจัดสักอย่างนะแล้วมีตอนหนึ่งเขาก็เอาไปหาคนที่เป็นผู้หญิงตัวใหญ่มากนะครับเอาไปเพื่ออาบน้ำนะครับเขาก็แช่น้ำในกระมังนะครับแล้วก็แมวเนี่ยใส่เข้าไปในกระมังแล้วก็ล้างถูขณะเดียวกันก็คุยกับกล้องไปด้วยนะครับโอ้โหล้างถูนานมากนะถูตรงแขนตรงขาแล้วก็ไอ้น้ำนั้นก็ดำมากนะครับดูแลอย่างงู้นอย่างนี้นะครับต้องล้างเนี่ยประมาณ 3-4 รอบนะครับคลิปก็ถ่ายทำเร็วๆว่าสเต็ปเป็นยังไงบ้างนะครับ ประเด็นก็คือว่า แมวตัวนี้นะฮะจากที่มันมีความหวาดกลัวแล้วก็ไม่กล้านะครับแล้วก็ดูเหมือนไม่เป็นมิตรกับใครนะครับแต่หลังจากมันได้รับความรักการดูแลการชำระ การยอมรับอย่างที่เป็นอยู่ไม่กลัวความสกปรกแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่ง วันภาพแรกเนี่ยก็คือหวาดกลัวไม่กล้าก้มหน้าหนีนะ กลายเป็นอีกภาพหนึ่งก็คือว่ามามองหน้าตรงกล้องนะครับแล้วก็กระโดดหาเจ้าของวิ่งไปวิ่งมานะครับตัวสีขาวแล้วก็ดวงตาใสแจ๋วเลยนะฮะแล้วก็กระโดดโลดเต้นดูมีความสุขรู้เรื่องรู้ราวนะครับนี่ก็คือตัวอย่างแค่ว่าแม้แต่ สัตว์นะครับที่เป็นแมวเป็นสุนัขอะไรพวกนี้นะครับที่รับความรักแล้วการยอมรับอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างมากมาย แล้ว มันก็มารักเจ้าของด้วยนะครับดังนั้นนี่ก็คือประการที่7นะครับที่บอกว่าการที่เราจะเป็นที่รักของคนอื่นแล้วก็ไม่รังเกียจไม่ถูกรังเกียจก็คือว่าการที่เรายอมรับคนอย่างไม่มีเงื่อนไขบางคนนะครับอาจจะยังเป็นแมวนะครับที่แบบยังมีฝุ่นยังเลอะเทอะยังไม่ค่อยถูก ต้องทำผิดพลาดล้มเหลวไม่มาตามที่เราตกลงกันไว้นู่นนี่เยอะแยะมากมายนะครับเราลองค่อยๆค่อยๆรอคอยไปสิครับให้ความรักดูแลสม่ำเสมอ นะครับต้นไม้ยังต้องการดูแลสม่ำเสมอนะครับคนก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ7ประการนะครับพี่น้องใน MC ในวันนี้นะครับว่าทำอย่างไรนะครับเราจะเป็นคนที่ ให้ผู้อื่นชื่นชอบ แล้วก็ไม่รังเกียจเรา เราก็ทำโดยการที่เราก็แสดงออกด้วยความรักของผู้อื่นก่อนและวิธีการแสดงออกในความรักของคนอื่นก่อนนั้นก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับผมทบทวนสั้นๆนะครับก็คือประการที่1ก็คือทำได้โดยการที่ยินดีต้อนรับคนนะครับ ต้อนรับคนทุกประเภทนะครับประการที่2ก็คือเป็นคนที่เรียนรู้ฝึกในการมองความต้องการของผู้อื่นนะครับประการที่3ก็คือเป็นคนที่พูดคุยนะครับกับคนที่แตกต่างจากเราประการที่4ก็คือว่าลองชวนใครไปทานอาหารที่บ้านเราดูก็ได้นะครับหรือที่ร้านก็ได้ประการที่5หลังโควิดนะครับประการที่5ก็คืออนุญาตให้คนได้เป็นตัวของตัวเองนะครับอย่าไปตำหนิอย่าไปบอกต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เยอะแยะมากมายนะครับประการที่6ก็คือว่าก่อนที่จะ พูดคุยกับเขาให้พูดเรื่องเขากับพระเจ้าก่อน เอาเรื่องของสามีเราไปบอกพระเจ้าสิครับเอาเรื่องของภรรยาเราไปรายงานกับพระองค์เอาเรื่องของลูกเอาเรื่องของพี่เลี้ยงเราเอาเรื่องของเจ้านายเราเอาเรื่องของรัฐบาลเรานะครับร้องทูลต่อพระเจ้า อธิษฐานเผื่อเขาก่อนที่จะไปคุยกับเขาดูประการที่7สุดท้ายก็คือว่ายอมรับทุกคนถ้าพี่น้องทำอย่างนี้แล้วนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะเป็นคนที่เป็นที่รักของทุกคนโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าไม่ว่าเราหว่านสิ่งใดแล้วก็เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นถ้าเราหว่านความรักหว่านการยอมรับหว่านการปรารถนาดีนะครับหว่านการตอบสนองความต้องการของผู้อื่นนะครับหว่านการที่ทำให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นอยู่ผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแท้จริงแล้วไม่เพียงที่จะทำให้เขาดีขึ้นนะครับเขาจะกลับมารักผูกพันเราและไม่รังเกียจเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับวันนี้นะครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ